สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆกับบรรยากาศดีๆ ที่กังหันลมเขายายเที่ยงอ่างเก็บน้ำลำตะคอง มาคุยกันเรื่องประกันภัยภาคสมัครใจทั้ง 5 ประเภท ให้ความคุ้มครองที่แตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการขายประกันภัยรถเลยนะครับ เพื่อให้เป็นองค์ความรู้ขั้นพื้นฐานครับ ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจคืออะไร ทำประกันภัยพรบแล้วจำเป็นหรือไม่ต้องทำประกันภัยภาคสมัครใจด้วย พรบนั้นซ่อมคนไม่ซ่อมรถ แต่ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนั้น ซ่อมทั้งคนซ่อมทั้งรถ ประกันภาคสมัครใจนั้น ถึงมีรูปแบบให้เลือกมากมาย ตามความการบริหารความเสี่ยงที่ต้องการ ผู้เอาประกันภัยนั้นจึงต้องบริหารความเสี่ยงเอาเอง ซึ่งมีความรับผิดต่อชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลภายนอก และยังทรัพย์สินของผู้เอาประกันภัยด้วย และความคุ้มครองของแต่ละประเภทมีความคุ้มครองลดหลั่นกันไป ดังนี้ ซึ่งประกันภัย รถยนต์ภาคสมัครใจนั้นแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ ประกันภัยรถยนต์ประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 ประเภท 4 และประเภท 5 ซึ่งประเภท 5 นั้นได้พัฒนาขึ้นมาใหม่ในภายหลัง ได้แยกเป็น 2 บวกและ 3 บวก หรือ 2 พัด 3 พัด โดยความคุ้มครองประกันภัยรถหลักๆทั้งหมดมี 4 หมวดดังนี้นะครับ 1. ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยของบุคคลภายนอก หรือภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ เมื่อเราขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุ และทำให้ผู้ประสบเหตุเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร บริษัทประกันวินาศภัยก็จะรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ของบุคคลภายนอก ซึ่งจะใช้สิทธิ์จากกรมธรรม์ภาคบังคับ คือพรบก่อน และใช้สิทธิ์จากประกันภัยภาคสมัครใจ โดยวงเงินในกรมธรรม์ไม่น้อยกว่า 500,000 บาทต่อคน และ 10 ล้านบาทต่อครั้ง บุคคลภายนอกที่ได้รับความคุ้มครองนั้น จะไม่คุ้มครองผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิด ซึ่งจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย ตลอดจนลูกจ้างในทางการจ้าง คู่สมรส บิดามารดา บุตรธิดา ของผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ 2. ความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก บริษัทจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย ต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกตามความเป็นจริง แต่ไม่เกินวงเงินที่ระบุไว้ในตารางกรมธรรม์ แต่ไม่รวมทรัพย์สินของผู้ขับขี่ เช่นเราถอยรถชนลงรถหรือรั้วบ้านของผู้เอาประกันภัยเอง จนพังเสียหายลงมา ซึ่งอันนี้บริษัทจะไม่คุ้มครอง 3. หมวดความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ บริษัทประกันวินาศภัยจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายทดแทน เมื่อรถยนต์หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของรถยนต์ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องตกแต่งตามมาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงานประกอบรถยนต์ หรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์ และรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมาในภายหลัง และต้องผู้เอาประกันภัยนั้นได้แจ้งให้บริษัททราบแล้ว และการสูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ และยักยอกทรัพย์ แต่ไม่รวมการสูญหายที่เกิดจากการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ กรณีรถยนต์ไฟไหม้ บริษัทประกันวินาศภัยก็จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เมื่อรถยนต์เกิดความเสียหายจากไฟไหม้ ไม่ว่าจะเกิดจากการไหม้ด้วยตัวของมันเอง หรือเป็นการไหม้ที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากสาเหตุใดๆก็ตาม 4. หมวดการคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์คันเอาประกัน บริษัทก็จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างที่กรมธรรม์ยังคุ้มครองอยู่ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องตกแต่งหรือสิ่งที่ติดตั้งประจำอยู่กับตัวรถยนต์เป็นมาตรฐาน โดยโรงงานประกอบรถยนต์หรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์ และให้รวมถึงอุปกรณ์เครื่องตกแต่งที่ได้ทำเพิ่มขึ้น และผู้เอาประกันภัยนั้นได้แจ้งให้กับบริษัททราบ ซึ่งประกันภัยประเภทหนึ่งจะให้ความคุ้มครองครอบคลุมมากที่สุด ประเภท 2 จะไม่คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถคันเอาประกันภัย ประเภท 3 จะไม่คุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายไฟไหม้และความเสียหายต่อตัวรถคันเอาประกันภัย ประเภท 4 นั้นจะให้ความคุ้มครองต่อตัวทรัพย์สินของบุคคลภายนอก และวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง และประเภท 5 ซึ่งได้พัฒนามาเป็น2บวกและ3บวกหรือ2พัดและ3พัดนั้น ส่วนประเภท2บวกเพิ่มเติมมาจากประเภท 2 จะเพิ่มความคุ้มครองความเสียหายต่อรถคันเอาประกันภัยก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากยานยนต์ทางบกด้วยกันและต้องมีคู่กรณีเท่านั้น และประเภท3บวกหรือ3พัด ให้ความคุ้มครองคล้ายๆประเภท 3 แต่เพิ่มเติมให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถคันเอาประกันภัยก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากยานยนต์ทางบกด้วยกันและต้องมีคู่กรณีเท่านั้น นี่คือความคุ้มครองหลักๆของประกันภัยประเภทสมัครใจ ที่ท่านต้องจำให้ได้ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ท่านจับประเด็นให้เข้าใจเท่านั้นเองครับ และก็จะมีสัญญาความคุ้มครองเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่อีก3ข้อ นอกเหนือจากความคุ้มครองหลักๆในการประกันภัยทั้ง5ประเภทข้างต้นแล้ว ผู้เอาประกันภัยยังสามารถเลือกซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมได้อีก3แบบคือ 1. การประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือรย01ให้ความคุ้มครองการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงทุพพลภาพชั่วคราวของผู้ขับขี่และผู้โดยสารซึ่งอยู่ในหรือกำลังขับขี่หรือกำลังขึ้นหรือกำลังลงจากรถคันเอาประกันภัย 2. ค่ารักษาพยาบาลหรือรย02ให้ความคุ้มครองกรณีค่ารักษาพยาบาลของผู้ขับขี่และผู้โดยสารซึ่งอยู่ในหรือกำลังขี่รถ หรือกำลังขึ้นหรือกำลังลงจากรถคันเอาประกันภัย 3. การประกันตัวผู้ขับขี่หรือรย03ให้ความคุ้มครองผู้เอาประกันภัยหรือบุคคลใด ซึ่งขับขี่รถยนต์โดยความยินยอมของผู้เอาประกันภัย กรณีที่เกิดอุบัติเหตุจนเป็นเหตุให้บุคคลดังกล่าวถูกควบคุมตัวในคดีอาญา ซึ่งบริษัทประกันภัยจะดำเนินการประกันตัวตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการ หรือศาลกำหนดจนกว่าคดีจะสิ้นสุด สุดท้ายนี้การเลือกเอาประกันภัยและความคุ้มครองและจำนวนเงินขึ้นอยู่กับผู้เอาประกันภัยต้องการ การบริหารความเสี่ยงอย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพียงเงินเล็กน้อยดีกว่าทุกความสูญเสียมหาศาลนะครับ ทุกเส้นทางมีความเสี่ยงภัย ขับขี่ปลอดภัยไว้ใจให้มิตรแท้ดูแลท่าน นึกถึงประกันภัยให้นึกถึงมิตรแท้ อยากร่วมงานกับมิตรแท้นึกถึงยศรันประกันภัย ผมยศรันผาสุขผู้อำนวยการฝ่ายขยายงาน MT5 บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ